อันนี้เขาเรียกว่ามาส่งสังขารล่องใช่ไหม อ๋อ นี่กลับแล้วเนาะ อ๋อ โอ้ อ๋อ นี่คือจบพิธีแล้วใช่ไหม อ๋อ จบแล้วครับครับ นี่คือจบพิธีแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเบียร์เทียนมนต์แบกไปที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ครั้งแรกกับผมที่เชียงตุงกับงานแก๋นก๋องนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ สร้างความประทับใจให้ผมนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงสื่อไปถึงเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปผมนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่เชียงตุงครับ อ่ะกัวแน่ออนทัวร์เจอแฟนคลับครับ โอ้โห เนื้อหอมจริงๆครับอ่ะ อันแน่ออนทัวร์ครับ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับ <laughs> ครับ <laughs>
แต่ว่าอยู่เชียงใหม่
อะไรนะ <laughs> น้องกวางหิวยังเจ้า
หิวแล้วเจ้า โดนมาเยอะ
<laughs> น้องแป้งหิวไหม
ที่เขามาส่ง
อ๋อครับ หมายถึงว่าที่เขามาส่งแก๋นก๋องนะ
มีของขายเยอะแยะเลยเหมือนกัน
อ๋อของใครยังหิวอะเนาะหิวเนาะ
เขาหันไปกินแล้วก็ขยะ
<laughs> หิวข้าวหิวข้าวครับ แวะเติมพลังก่อนนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราฝ่าฟันกันมาสุดยอดครับ <laughs> ครับผม อะไรฮะ
ไก่น่ากินมาก
โอ้น่ากินครับหิว <laughs> หิว
ครับของกินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศครับดู
ดูสภาพคุณแน่ครับอ่ะได้ได้นั่งข้างในก็ได้ป่ะไป น้องน้องแป้งนำไปเลยจ้ะนำไปเลยน้องแป้งกับน้องกวางนำไปเลย นำไปเลย สุดยอดครับขอไปนั่งข้างในครับหิวข้าวนะครับอ่ะคงจะแวะกินกันตรงนี้แหละครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยว
จะกินอย่างเดียว
<laughs> เอาเดี๋ยว
ไปไปดูไปก่อนอ่ะ
ไปส่งกบก่อนอ๋อ เขาเขาเรียกว่านะส่งอะไรนะ
คะ
ส่งอะไรนะ
ส่งสังขาร
อ๋อส่งสังขารโอเคโอเคไปดูก่อนนะไปไป อ่ะ โอ้อาหารการกินครับสุดยอดครับ มากมายครับคิดว่าน่าจะกินข้าวกันตรงนี้แหละครับผม หิวครับ อ๋อนี่ไงครับ เจอแล้วเจอแล้ว น้องแป้งน้องแป้งอันนี้ใช่ไหมส่งกบใช่ไหม
มาส่งสังขารที่กบ
อ๋อส่งสังขารที่กบอ๋อ
เขาจะไปส่งที่ห้านแล้วเขาก็จะแยก แยกคือก็จะแยกชิ้นส่วนของสังขารไป
อ๋อ
บางคนก็แบบได้หัวบางคนก็ได้แขนบางคนก็ได้หนังวัวอย่าง
เจ้า อ๋อ ครับ ครับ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 
แต่เขามาส่งเขาจะไปส่งที่นี่
สุดยอด ครับสุดยอดครับสุดยอด ได้ข้อมูลนะครับคือเขามาส่งสังขารที่กบเนี่ย
เขามาแล้วเขาต้องเอาน้ำหัว
เจ้าอ๋ออะไรก็ต้องฮดตัวกันน้องกวาง
โคตรมา
ไม่เนาะ อ่าได้เอาไปยังไปยังเดี๋ยวอ่ะ อ๋อสาดครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมสาดนะภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะ อ๋อน้องน้องกวางอ่ะฝากฝากกำมาเนี่ยไหนเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นนะ
เจ้า อ่า นี่ กบกบ นี่
ครับน้องกวางครับครับ
เจ้า
สุดยอดครับทริปนี้ ประทับใจมากๆครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วครับ น่าจะกินแถวๆนี้แหละครับ ไม่รู้ว่ากินอะไรกัน หิว โอเคครับ ตั้งกองไว้นะเป็นสังขาร
สารสังขารที่เปิ้นแห่มา
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า
วัวมา นี่เป็นวัวสังขารที่ขี่วัวมา
อ๋อ
แล้วเขามาส่งตรงนี้
อืมอืมฮึ
แล้วเขาก็จะเอาชิ้นส่วนไปเก็บไว้เหมือนก็เอาไปไว้ที่บ้านเหมือนเป็นสิ่งมงคลใน
เจ้าเจ้าอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยเพิ่นเอาชิ้นส่วนแต่ละส่วนไปเนาะอ๋อครับครับนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งเคยเห็นเนอะครับ
เอาไปกัน
ครับครับ
แล้วนั่นก็มีเป็นดิน
ครับ
ดินปั้นเหรอ
โอ้โหอันนี้ อันนี้คือเป็นรูป
เป็นกบเขาเอาดินมาปั้นเป็นกบ
กบ อ๋อ ดินเป็นปั้นเป็นกบเหรอ อ๋อ ไม่รู้อะเนี่ย ครับ ดินเป็นปั้นเป็นกบนะครับเพื่อนๆครับ เป็นประเพณีของที่นี่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ โอ้โห สุดยอดครับ แล้วก็สองสาวที่ฟันฝ่าอุปอ่าอะไรนะ สมรภูมิรบ
ทั้งแป้งทั้งสเปรย์ทั้งน้ำ สุดยอดเลย
<laughs>
แป้งตัวจริง
ครับ แป้งตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกลางวันกันเนาะ หิวหิวมากตอนนี้
เจ้า พลังงานเสียไปเยอะมากกับสมรภูมิ
ครับต้องเติมพลังใหม่
ต้องเติมละ
โอเคครับ
เจ้า
ครับ กินข้าวกันดีกว่าเนาะ อ่ะ น่าจะเจอที่กินข้าวแล้วครับตรงนี้ครับ น่ากินมากครับ หิวครับ น้องแป้ง น้องแป้ง อันนี้คืออะไรนะครับ
สาคูแล้วก็ข้าวซอยเขาเขาเรียกอะไรข้าวเส้น ข้าวเส้นกับข้าวซอยโคเลยค่ะเนี่ยที่เพื่อนที่
อะไร อ๋อข้าวข้าวเส้นกับข้าวซอยคั่ว
เออใช่แล้วค่ะสาคู
อ๋อ ครับครับ สาคูอีก อ๋อ ครับครับ น่ากินครับ น่ากิน อ่ะ กินครับ แล้วมีไก่ด้วย หิวครับ กินกันตรงนี้แหละ <laughs> โอเคครับ ส้มตำก็มีนะครับเพื่อนๆครับ ก็น่าจะฝากท้องกันตรงร้านเนี่ยครับ สีสันของวันนี้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ น้องแป้ง อันนี้เรียกเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ข้าวเส้นโค
ข้าว ข้าวเส้นคั่ว อ่า ครับ โอเคครับ กินครับเพื่อนๆครับ หิวครับ สีสันนะครับ ส้มตำเขาห่อเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ห่อส้มตำครับ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขารสชาติเขาจะใส่เป็นถั่วเน่าหรือเปล่า เขากินจะเป็นถั่วเน่านะครับ ส้มตำเขาสูตรที่นี่นะครับ
ข้าวซอยสาม
อ่ะคุณแน่ก็ให้น้องแป้งคิดเงินให้อ่า ราคา เงินจาร์ดค่อนข้างจะถูกมากครับ
แล้วก็ส้มตำเท่าไหร่นะ
ถึงว่านะครับคุณแน่อยู่ได้เป็นเดือนๆก็เพราะว่า
เป็นหมื่น
ราคาอาหารที่นี่ค่าครองชีพที่นี่
หนึ่งหมื่นบาท
ไม่แพงครับ อยู่ได้เลยครับ
แป้งฝากตังค์ที่พี่ฝากไว้นะ
นี่ผมก็กินเกลี้ยงเลยครับแล้ว <laughs> นี่ก็เกลี้ยง
ก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เนาะหมดคลิปแล้วครับ
แบบ
แล้วก็
อิ่มนะนะดู
ดูบรรยากาศวันนี้ครับดูสาวๆครับแล้วก็แป้งไม่หายแล้วตั้งตัวผมด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตาม
ครับ อ่ะสาวๆสาวๆอิ่มไหม อิ่มไหมครับ
อิ่มเลยค่ะ
อิ่ม
กินไปได้ได้หมู เยอะเลย
ครับโอเค
จานเมื่อกี้เก็บไว้
เห็นสาวๆอิ่มก็ดีใจแล้วครับอ่ะ
อิ่มอิ่มมาก
อิ่มนะครับ <laughs> โอเคครับ
อิ่มมากๆสงกรานต์
ครับสภาพของเราตอนนี้เละเทะครับแล้วก็อิ่มแล้วครับอ่ะเดินทางกลับดีกว่าเนาะ อ่ะแวะซื้อเครปไปฝากให้คุณนกเอี้ยงนะครับที่ไม่ได้มากับพวกเรานะ
สงสัยนอนหิวอยู่ในห้องแล้ว
ใช่ตอนนี้นะ
เฮานี่อิ่มเลย
ใช่มาไม่ยอมมานะเนี่ยเรานี่กินอิ่มแล้วกินอีกนะ ครับ เนี่ยเครปของพี่น้องชาวไตนะครับเนี่ย มีอ่าพริกเผาแล้วก็หวานแบบหวานนะครับ เอาไปฝากคุณนกเอี้ยงนะครับท่าทางจะหิวแล้วตอนนี้ อ่ะกินเสร็จแล้วตอนนี้ก็เดินกลับนะครับ ไปที่พักแฮร์รี่นะครับ ไม่รู้คุณนกเอี้ยงจะเป็นไงบ้างนะ <laughs> สงสารคนแพ้หนาวแพ้อากาศหนาว หนาวไม่พอไม่กล้ามาเล่นสงกรานต์ก็กลัวหนาวก็เลยนอนอยู่ที่ห้องรอ มาดูทรงผมน้อง น้องแป้งน้องกวาง ทรงผมน้องกวางปกติเนาะ
ปกติดี
โอเคเจ้า <laughs> ต้องดูน้องน้องแป้งนี่โอ้โหเดี๋ยวขอดูนะ
ขาวโพลน
น้องแป้งน้องแป้ง ขอดูทรงผมหน่อยโอ้โห สุดยอด
เท่มากเลย
<laughs> ครับโอเคโอ้แน่ด้วยโอ้โหนี่เท่เท่เลย
มันทำสีผม
ครับ
ใหม่นะนี่ค่ะสีใหม่เลยแบบนี้หายาก
ครับ สุดยอดสุดยอด <laughs> แนวอ่ะแนวมากเลยอ่ะ ครับโอเคเจอกันที่แฮร์รี่ครับ อ่ะ ระหว่างทางครับคุณแน่โดนเรียกไปจิบเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับ <laughs> นี่น้องแป้ง <laughs> สวยครับน้องแป้งสวยสวย
แป้งเปลี่ยนไป
ครับ <laughs> อ่ะน้องกวางนี่เข้ากล้องหน่อยนี่สีสันระหว่างการเดินกลับห้องพักแฮร์รี่นะครับแน่
เปรียบเทียบ before and after
ใช่สุดยอดสุดยอด อ่ะแล้วดูครับ คุณอันแน่ นะได้จีเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับ สุดยอดครับ เขาเรียกให้ไปกินครับก็ต้องรับน้ำใจจาก อ่าพี่น้องชาวเชียงตุงนะครับแน่ <laughs> สุดยอดสุดยอด <laughs> สีสัน การเดินทางก่อนกลับครับ <laughs> ชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่ที่แฮร์รี่เรียบร้อยแล้วก็ มาพบกับนางเอกทั้งสองมาทักทายหน่อยหนึ่งนางเอกเชียงตุงและนางเอกเชียงใหม่ครับอยู่ด้วยกันด้วยไม่น่าเชื่ออ่ะ นี่นางเอกสองคนอยู่ด้วยกันครับ <laughs> จะไปไหนกันครับเดี๋ยวกลับมาซุงค่ะ
ไม่สงค่ะ ไม่สงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปที่ไหนกันนะ
สวัสดีเจ้า จะไปไหนก่อนน้องแป้ง
น้องตุง
น้องตุง
น้องตุงอ๋อ
เออน้องตุง
น้องตุงนี่คือเป็น
น้องน้องตุง
สถานที่อะไรครับ
น้องตุงก็
มีน้ำ
อ๋อมีน้ำมีน้ำ
น้องคือน้องกับเหมือนน้องน้ำไหมก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
เหมือนกันเหมือนเป็นน้องน้ำของเชียงตุงเลยเนาะ
น้องน้องน้ำน้องตุงน้องกลางเมืองน้องอย่างเงี้ย
เรา อ๋อ น้องตุงนี่คือเราไปไปเมื่อไหร่ไปคืนนี้หรือว่าไปพรุ่งนี้
เป็นน้องน้ำใหญ่
ไปคืนนี้
อ๋อไปคืนนี้ใช่ไหมอ๋อ
หรือว่าตอนเช้าจะไปไหนพรุ่งนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ๆนี่พรุ่งนี้เนอะเหมือนนี่เราจะไปกาด
กาดหลวง
อ๋อแต่แ
จะไปกาดหลวง
ตลาด
ต่เดี๋ยวเราจะไปหนองตุงที่มีหมาล่ามีอะไรใช่ไหม
ใช่
อ๋
ไปหาของกินอีก
แล้วมาล่ามีโอ
อกินไปกินกันเรื่องของเรา
แล้ว
อะไรปิ้งย่างอะไรเนี่ย
เราไปกินกันใช่ไหมอ๋อได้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 
กินแหมแล้ว
ก็เลยมาถ่ายเก็บไปกันนางเอกก่อน Amazing มากสองคนนี้อยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยเชียงใหม่เชียงตุงเนี่ย
เจ้า
<laughs> สวยคนละแบบสวยทั้งคู่แล้วเนี่ยอ๋อครับ
คนละแบบ
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันเนาะน้อง
ชื่อไทยไม่ได้ บายบาย
เจ้า
<laughs> บ๊ายบาย
บายบาย
จ้ะ <laughs> น้องตุ้งครับครับครับอ่ะไปให้สาวๆพักผ่อนกันก่อนนะครับ
น้องตุ้ม
<laughs> โอเค